สวัสดีครับ EP นี้นะครับ เราจะมาเล่านะครับประวัติของหมวกกันนะครับ ว่ามีที่มาอย่างไรนะครับ และวิธีใช้ประโยชน์ของมันนะครับ เกิดได้อย่างไงนะครับ หมวกนะครับถ้าให้พูดถึงของสิ่งนี้นะครับคงไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จักนะครับ หลายๆ คนคงรู้ถึงวิธีใช้และประโยชน์ของหมวกอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้สำหรับบังแดดอันร้อนๆของเราบ้านเรานะครับ บางคนก็ใช้หมวกบอกถึงตำแหน่งหน้าที่การงานของอาชีพนั้นๆนะครับ เช่นพยาบาลทหารตำรวจและพ่อครัวเป็นต้นนะครับ รวมไปถึงปัจจุบันได้มีหมวกมีแบบออกมาหลายแบบนะครับ ให้เลือกได้สวมใส่กันนะแล้วแต่ความต้องการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ แต่จะมีสักกี่คนนะที่รู้ว่าหมวกนั้นนะเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยไหนนะครับ และรูปทรงของหมวกนั้นแต่ละยุคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หมวกนะครับลักษณะเป็นคำนามนะครับ ต้องขอเกริ่นครับ หมายถึงเครื่องสวมศีรษะมีรูปต่างๆนะครับ เพื่อเป็นเครื่องประดับ หรือกันแดดกันฝนเป็นต้นนะครับก็ที่มาของเขานะครับมาจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงหมวกในยุคแรกนั้นๆนะครับได้ถูกขึ้นมาจากหนังของสัตว์นะครับ และนำมาคลุมหัวไว้เพื่อป้องกันอะไรต่างๆนะครับ ถ้าจะให้เรียกว่าหมวกก็คงยังไม่ใช่นะครับเพราะสมัยนั้นรูปทรงคงไม่เหมือนหมวกนะครับ หรือคล้ายกับหมวกในสมัยนี้เท่าที่ควรนะครับ อาณาจักรกรีกโบราณนะครับก็ถือได้เป็นต้นกำเนิดหมวกในยุคแรกๆนะครับ ซึ่งเรียกว่าพีอูสนะครับ เป็นหมวกที่มีรูปทรงคล้ายศีรษะของมนุษย์นะครับ มากกว่าการนำผ้ามาคลุมไว้บนศีรษะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับได้ถือกำเนิดเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อยอิสรภาพนะครับ ที่ชาวกรีกและโรมันได้ให้กับทาสนะครับ เพื่อแสดงว่าทาสเหล่านั้นได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระแล้วนะครับ และหมวกนะครับเป็นที่มาของปีแรกนะครับ ซึ่งได้ถูกคิดค้นโดยชาวกรีกโบราณนั่นเองนะครับ หมวกทั้ง 3 ชนิดนะครับมีลักษณะไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ และถูกออกแบบสำหรับไว้ให้ผู้ชายอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับในปัจจุบันของเรานะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1980 นะครับหรือ 1990 นะครับ เป็นช่วงยุคของหมวกนั่นเองนะครับ อีกครั้งนะครับเมื่อนำเทรนนะครับ คนสำคัญอย่างเจ้าหญิงไดอาน่านะครับ ได้นำแฟชั่นหมวกกลับมาใส่อีกครั้งนะครับ จึงมีนักออกแบบหมวกรุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นมามากมายนะครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ก็มีหมวกให้บรรดาผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ได้เลือกสวมใส่กันมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งานนะครับ หรือแม้แต่เทรนด์แฟชั่นต่างๆนะครับที่จะออกมาให้ผู้หญิงได้สวมใส่กันมากขึ้นนะครับ